RESEARCH FOCUS
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
สวัสดีครับ ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Research Focus นะครับ ที่จะมาโฟกัสเจาะลึกเรื่องราวงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีของเรานะฮะที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยนะครับ โดยผมครับรองศาสตราจารย์ดรเกียรติศักดิ์แสงประดิษฐ์นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เราเจอกันทุกวันอาทิตย์ แปดโมงเช้านะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ Innovation for Life นะครับ นวัตกรรมเพื่อชีวิตนะครับ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนานะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ครับผมในสัปดาห์นี้ครับ อาทิตย์นี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวงานวิจัยนะครับ โฟกัสที่นวัตกรรมสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนนะครับ ส่วนประกอบของด้านผิวหนังนะครับ เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยนันท์นี่ผมเพิ่มให้นะครับ อาจารย์เชอรี่นะครับ และก็ดรกิติภูมินะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อาจารย์เชอรี่อาจารย์แตงนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่มวุฒิให้อาจารย์เชอรี่ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแกก็น่าจะขึ้นเป็นรอสอเร็วๆนี้นะครับ ครับ
สาธุค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กับการสื่อการเรียนการสอนบ้าง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นะครับ เทคโนโลยีการสื่อการเรียนการสอน วันนี้เราจะมาพูดเจาะลึกนะครับ เพราะว่าวันนี้อาจารย์เชอรี่นะครับ และอาจารย์แตงเนี่ยนะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการศึกษาทางด้านผิวหนังใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ผมอยากจะทราบที่มาก่อนนะครับ ถามใครก่อนดีครับอาจารย์เชอรี่ก่อนอ่า
ค่ะได้
ได้ครับ เชิญครับ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ที่มานะที่มาเล่าให้ผู้ฟังก่อนทำไมต้องมาทำเรื่องนี้เทคโนโลยีนี้มายังไงครับ
ได้ ค่ะ เดี๋ยวขอเล่า background ก่อนนะคะ
ครับ
ขอเล่า background เกี่ยวกับ อ่า ทางสาขาวิชาก่อนนะคะ
ครับไม่ต้องตั้งแต่เกิดนะฮะ
ไม่ ไม่ต้องค่ะ
เอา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 เฉพาะสาขาวิชานะฮะเออ
เพราะจะได้จะได้ จะได้ จะได้ทราบพื้นฐานนะคะก็คือเอ่อ
ครับครับ
สาขาเราเป็นเอ่อ
ครับ
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะสาขา
วิทยาศาสตร์บัณฑิตครับครับ
ใช่ค่ะแต่สังกัดอยู่ในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะเพราะว่าคณะครุศาสตร์เนี่ยจะมีความหลากหลายค่ะ
ครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับครับ มีหลากหลายมาก
มีทั้งครูช่าง ครูทางสพทนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีทางอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิตวิศวกรรมแมคคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นหนึ่งใน
ครับ ครับ
อ่า ความหลากหลายนั้นนะคะ
ความหลากหลายนั้นนะครับ
ก็คือเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาด้านนวัตกรรมการเรียนรู้และเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ครับ
ซึ่งสาขาของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือเน้นการพัฒนา เอ่อสื่อ
สื่อการเสื่อมการสื่อโอ
สื่อการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งสื่อการเรียนรู้ของเรานะคะ
้
ไม่จำกัดว่าจะต้องอยู่ในห้องเรียนหรือ
ครับ ครับ
คือสามารถอยู่ในสถานประกอบการก็ได้นะคะ
ก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็เราเน้นก็คือจุดเด่นของหลักสูตรเราเนี่ยก็คือด้วยความที่เป็นประธานหลักสูตรนะคะ
ครับ
ขอโฆษณาหลักสูตรนิดนึงนะคะ
ครับ ขายอินไปขายของไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ก็คือจุด
อ่ามีเด็กเรียนเยอะไหมครับมีเด็กเรียนเยอะไหม
ตอนนี้ก็คือหลักสูตรสี่ปีเยอะที่สุดในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเลยค่ะ
อ่าเต็มทุกรอบ
สามห้องค่ะเก้าสิบใช่ค่ะ
สามสามห้องเลยครับ โอ้โห
ได้โควต้าเปิดเพิ่มอีกห้องหนึ่งค่ะ
เปิดนะครับ เชิญมาเลยนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ต่อเลยครับ
ค่ะ
ขายต่อเลยครับ
ขายต่อนะคะค่ะ
ครับผม
ครับ
ก็คือจุดเด่นของหลักสูตรของเรานะคะก็คือเราเน้นการเขียน
ครับ
coding ด้วยสอนการเขียนโค้ด
อ่าครับ
นะคะบูรณาการกับกราฟิกแอนิเมชันก็คือเรามีการเรียนเรื่องเอ่อ
ครับ กราฟิกด้วยนะครับ ครับ
ทู ดี แล้วก็ ทรี ดี ก็คือเอ่อการปั้นโมเดลแบบ
อ่า เรามีทูนมาด้วยนะวันนี้นะ
สามมิติ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
นะคะแล้วก็เป็นกราฟิกแบบสองมิติด้วย
ครับ ครับ
ดังนั้นชิ้นงานของเราอะนะคะเราก็เน้นในเรื่องของนวัตกรรม
ครับ
นะคะสื่อการเรียนรู้ซึ่งมันจะต้องมีองค์ประกอบในเรื่องของการเขียนโค้ดบวกกันกราฟิกแอนิเมชันอันนี้เลยเป็นที่มาของหลักสูตรนะคะ
ครับ อ่า ครับ ครับ
ดังนั้นเราก็เลยที่มาของเราในเรื่องของตัวชิ้นงานนี้นวัตกรรมสื่อการเรียนรู้นะคะเทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนเนี่ยนะคะหรือ
ครับที่แบบนี้ครับ ครับ
วี อาร์ นะคะคือ
ครับ
วี อาร์ เนี่ยเป็น
นี่นะฮะนี่ฮะ
นวัตกรรมการเรียนรู้
นี่นะครับ
แบบใหม่นะคะที่
นี่นะครับ
อ่า
ถือว่าเป็น
เด็กๆก็เรียนก็นะ
ใช
ไป่เล่นชอบนะฮะ
ใช่ครับ
ใส่อย่าง
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
นี้นะฮะ
ค่ะอันนี้คือตัว
อ่า
วีอาร์ ซึ่งเป็นลักษณะของซอฟต์แวร์นะคะตัวงานวิจัยของเราที่เราพัฒนา
ครับผม ครับ
ครับ
เราเอ่อมีความร่วมมือกับทางคณะพยาบาลศาสตร์นะคะของทางมทรธัญบุรีเนี่ยแหละค่ะ
อ่า ครับ มทรธัญบุรีของเรานะครับ
ใช่ก็คือที่มาก็คือมาจากทางอาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ท่านคณบดีแล้วก็ท่านรองวิชาการที่คณะพยาบาลเนี่ยค่ะ
ครับ
อยากได้สื่อการเรียนรู้ที่เป็นลักษณะแนวใหม่ที่เป็นทางเลือก
ทางเลือกอ่า
นะคะสื่อทางเลือกที่ไม่ใช่ว่าเรียนรู้อยู่ในแต่ตำราหนังสือเรียนเอ่อ presentation หรือตัวโมเดลนะคะเพราะว่าตัวโมเดลเนี่ยมันก็มีปัญหาในส่วนของ
อ่า ครับ อ่า ครับ แข็งแข็งทื่อๆ
การแข็งแตก
อ่าใช่ครับ
ครับอ่า
หล่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า มันไม่เหมือนจริงนะครับอ่า
ใช่ค่ะถูก
ใช่ครับ
ครับ
ต้องค่ะ
ครับ
ดังนั้นก็คือโจทย์ที่เราได้รับจากคณะพยาบาลก็คือในเรื่องของให้เราช่วยพัฒนาสื่อที่เป็นสื่อทางเลือกที่เป็นลักษณะนวัตกรรมสื่อการเรียนรู้แบบใหม่
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ประกอบกับคณะพยาบาลเนี่ยตอนนี้ก็คือ ในประเทศไทยนะคะคณะที่มีมหาวิทยาลัยที่มีทางด้านการแพทย์หรือพยาบาลเนี่ยต้องมีสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบของเทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนด้วยอันนี้เป็นลักษณะดัชนีชี้วัดอันหนึ่งของทางคณะพยาบาลศาสตร์
อา ครับ ครับ
ก็เลยเรารับโจทย์มา
รับโจทย์มา
ใช่ตรงนี้แล้วเราก็เลยคุยนะคะว่าเราจะทำในส่วนไหนดีทีนี้ทางคณะพยาบาลก็แนะนำว่าให้ทำในเรื่องของผิวหนังก่อนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ
ครับ ผิวหนัง อา ผิวหนัง
ที่เรามีความร่วมมือ
โรคผิวหนังเหรอครับ หรือว่าผิวหนังธรรมดา
เป็นผิวหนังอธิบายส่วนประกอบของผิวหนังแต่ละชั้นของผิวหนังนะคะที่ผิวหนังประกอบไปด้วยสามชั้นนะคะชั้นนอกชั้นในแล้วก็ชั้นล่างสุดนะคะใช่ค่ะ
อ๋ออธิบาย อา ครับ ครับ อา ไม่ใช่ชั้นหนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม
ไม่ใช่ค่ะใ
อา
<chuckles>
ช่
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่
เป็นสาม ชั้นนะครับ
ชั้นใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ แล้ว
ใช่
อาจารย์แตง
ครับ
ค่ะ
ผมอยากทราบเทคนิคก่อน
ครับผม
อา ก่อนที่จะเข้าไปการทดสอบทดลอง เทคนิคที่เอามาใช้ใน
ครับ
ในตัวงานวิจัยเนี่ยครับ
ครับผม
อาจารย์แตงช่วยแชร์หน่อยครับ
ได้ครับก็หลังจากที่เราได้โจทย์มานะครับ
ครับ
โดยหลักการที่เรา
ได้โจทย์ปัญหานะครับไม่ใช่โจทย์นะเออไม่ใช่โจทย์นะฮะอ่า
ได้ได้โจทย์ <laughs> ได้โจทย์ครับ ครับยอยักษ์ครับ
ครับ
ก็เราใช้หลักการ Design Thinking นะครับ
อ่า ครับผม
อ่าครับผมก็คือเข้าไปคุยกับทางคณะพยาบาลว่าถ้าเราจะสร้างสื่อความเป็นจริงเสมือนเนี่ยนะครับอ่าเรื่องเกี่ยวกับชั้นผิวหนังเนี่ย
อา ครับ มันมีอะไรบ้างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยในเชิงเทคนิคเนี่ยเราก็จะได้จากท่านอาจารย์จากคณะพยาบาล
ครับ ครับ ครับ
นะครับว่ามันมีองค์ประกอบอะไร หลังจากนั้นเราก็เริ่มคุยกันในทีมงานนะครับเพื่อที่จะทำออกมาเป็นโมเดลภาพ
ครับ ครับ ครับ
ร่างออกมาเป็น storyboard ก่อนนะครับว่าอ่า storyboard ก่อนว่า
อา Storyboard ก่อน อา
องค์ประกอบของ
เหมือนทำหนังเลยครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อา
ใช่ ถูกค่ะ
ครับครับ
อ่าเมื่อเวลาที่นักเรียนเนี่ยนะครับเข้าเข้าไปในโลกเสมือนเนี่ยจะเห็นอะไรบ้างเราก็พลอตออกมา
ครับ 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 ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็ร่างออกมาเป็นตัวโมเดล
ครับ
นะครับอ่าโมเดลชั้นผิวหนังต่างๆนะครับแล้วก็ให้ทางคณะพยาบาลเนี่ยช่วยดูว่ามันเหมาะสมไหมมันมันเหมือนมันมีความอะไรที่เราต้องปรับ
ครับ โอ้โฮ นี่ต้องแบบ ต้องเรียกว่าสร้างภาพขึ้นมาเลย
ใช่ครับต้องสร้างภาพเป็นโมเดลสามมิติแล้วก็สิ่งแวดล้อมเสมือน
ครับ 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 ครับ
นะครับเพราะว่าความน่าสนใจของเทคโนโลยีโลกเสมือนเนี่ยครับมันก็คือการออกแบบสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
แล้วก็ออกแบบตัวโมเดล subject หลัก
ครับ
นะครับแล้วก็วิธีการในการปฏิสัมพันธ์หรือการ interact ผ่านตัวมือจับอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ว่าผู้เรียนเนี่ยเห็นแล้วจะรู้สึกอย่างไร
อา
แต่นี้ความเราเราใส่ความเป็นแฟนตาซีเข้าไปด้วยเพราะว่า
มีแฟนตาซีเข้าไปด้วยอีกนะครับโอ้โฮ
ใช่ครับ ครับเพราะว่าเราต้องการกระตุ้นเรียกว่าถ้าในหลัก
ความอยาก
ใช่ครับอ่าการอ่าความ
กระตุ้นความอยากเรียนเออ อยากรู้อยากเห็นเออ
engagement ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะถ้าถ้าสื่อการเรียนมันน่าสนใจเนี่ยมันก็จะสร้างกระบวนการรับรู้ให้กับผู้เรียนได้
ครับ ครับ อา ครับ
นะครับก็ไอเดียของเราก็คือว่ามันจะน่าสนใจไหมถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราเดินไปบนผิวหนัง
อา
อ่าซึ่งในโลกความเป็นจริงมันทำไม่ได้
อาๆ
นะแต่ในโลกเสมือนเนี่ยเราสร้างเหตุการณ์แบบนั้นได้
ได้
ใช่ครับแล้วผู้เรียนก็เดินเดินไปตามผิวหนังก็มองไปในสิ่งแวดล้อมเหมือนเห็นเป็นเส้นขนเป็นรูขุมขนอย่างเงี้ยครับในในสื่อของเรานะครับอ่าแล้วหลังจากนั้นก็ลงไปในชั้นที่ต่ำลงไปข้างในอ่าเจาะเข้าไปข้างใน
อา ตามลงไป ทีละชั้น ทีละชั้น
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
เราก็จะมีองค์ประกอบส่วนต่างๆของผิวหนังไม่ว่าจะเป็น
ครับ
โครงสร้างของเส้นเลือดชั้นไขมันต่างๆ
อันนี้คือ อันนี้คือที่ทำนี่คืออาจารย์สร้างขึ้นมาเอง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ต้อง ต้องมีองค์ความรู้อะไรบ้าง ขนาดไหนครับ
อ่าก็ความรู้ในหลักสูตรนะครับหนึ่งก็จะต้องมีความรู้ทางด้านกราฟิกสามมิติ
ครับ ครับ
อ่าในการปั้นโมเดลขึ้นมา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวชิ้นส่วนของของชั้นผิวหนังเองหรือว่าเป็นห้องหรือเป็นสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อา อันนี้ต้องศึกษาด้วยไหมครับว่าผิวหนังเป็นยังไงมีอะไรบ้าง
ด้วยครับ ใช่ครับอ่าเรามีโมเดลพลาสติกมาเป็นต้นแบบ
อา อา
อ่าแล้วเราก็เริ่มวาดโครงจากตรงนั้น
ครับ
อ่าหลังจากนั้นเมื่อเรา set up ฉาก
ครับ
layout ต่างๆเรียบร้อยอะไรจะอยู่ตรงไหนปุ๊บนะครับเราก็เริ่มต้นการสร้างรูปแบบการปฏิสัมพันธ์
ครับ ครับ ครับ
อ่าว่าผู้เรียนเนี่ยจะหยิบจับชิ้นส่วนไหนได้บ้าง
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็ต้องอาศัยในส่วนของการเขียน coding ด้วยซึ่งตัวนี้เป็นจุดเด่นของสาขาเรา
อา จุดเด่นเลยนะครับโอ้โฮ
ใช่ครับเพราะว่าเราหนึ่งก็คือเรามีทั้งสอนในเรื่องของ creativity ความคิดสร้างสรรค์เรื่องงานกราฟิกงาน art และอีก
ครับ ครับ
อีกอีกส่วนหนึ่งก็คือการอ่าการการ
คือคือการสร้างอา
develop การเขียน coding
จากจากมโน
ใช่
ให้กลายเป็นภาพอา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นทีมพัฒนาเนี่ยก็จะใช้ทักษะทั้งสองข้างเนี่ยทั้งสองด้านเนี่ยนะครับมามามาทำตัวโปรเจกต์นี้
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็เอาไปทดสอบกับนักศึกษาจริง
โอ
นะครับว่าเขาชอบ้ไม่ชอบยังไง นะครับมันมีอะไรต้องปรับแก้มันดูน่าสนใจไหมเสียงเวลาเราหยิบขึ้นมามีการมีการอธิบายส่วนต่างๆเนี้ยครับ
ครับ ครับ
มันเสียงมันเป็นยังไงหรือว่าคำอธิบายมันตรงไหมอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านคอนเทนต์หรืออาจารย์ผู้สอนเนี่ยเป็นคนแนะนำอีกที
ครับ อา ครับ แนะนำอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผมครับ
โอ้ เยี่ยมมากเลยครับ
ครับ ครับ
ทีนี้อาจารย์เชอรี่ครับ เมื่อกี้เอาไปทดสอบกับเด็กแล้ว ขบวนการสร้างในขบวนการทดสอบเนี่ยนะครับ มันทำยังไงบ้างครับ อาจารย์ต้องไปเรียนอะไรนะ ต้องเรียนแพทย์ด้วยไหม
อ๋อ <laughs> ครับผม
อ๋อค่ะ
<laughs> ต้องถึงจะรู้ว่า โอ้โห ชั้นนี้มันยังไง
เออ
ขบวนการพวกนี้ อาจารย์ทำยังไงครับ
อ๋อในเรื่องของการ test นะคะเราก็มีการ
ครับ
test อ๋อก็คือเราก็ได้รับความกรุณาจากคณะพยาบาลศาสตร์ก็คือมี
อาพยาบาลนะ
ครับ
อาจารย์ก็ไป test กับอาจารย์ผู้สอนก่อนนะคะว่ามี feedback อะไรเราต้องปรับแก้ตรงไหนบ้างนะคะก็คือเป็นการ
ครับครับ ครับครับ
test ขั้นที่หนึ่งแล้วก็
ครับ
test กับผู้เรียนก็คือนักศึกษาคณะพยาบาลที่เป็นนักศึกษาระดับชั้นปีที่สามค่ะที่เขาผ่านการเรียนพื้น
ครับ ครับ มีสาม
ปีสามค่ะผ่านการเรียนพื้นฐานมาแล้ว
อ๋อ ครับครับ
ของ ในส่วนของ anatomy ทั้งหลายใช่
อา Anatomy ต่างๆ
ต้องเพราะว่าใช่โจทย์ก็คือเด็กต้องมีความรู้เบื้องต้นมาก่อน
ครับ แต่ว่าเรียนแห้งอยู่
อ่าอย่างแ
อ่าใช่
อา เรียนแห้งอยู่อา
ห้งๆใช
ใช่ครับใช่ครั่บ
ค่ะ
ครับ
ใช่ว่า test ในเขาเรียกว่าเป็นการ try out นะคะเอ่อแบบสามคนก่อนนะคะแล้วก็เก็บ
ครับ ครับ
feedback มาปรับปรุงแก้ไขอย่างเช่นเรื่องเสียงยังไม่โอเคเรื่องภาพยังแบบปรับแก้ไขตรงไหนหลังจากนั้นเราก็ไป
ครับ ครับ ครับ
try out
ครับ
เพิ่มขึ้นนะคะเก้าคนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ปรับแก้ไขมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ step ต่อไปก็คือ try out กลุ่มใหญ่ก็คือเป็น test จริงแล้วก็คือกลุ่มใหญ่ก็คือทั้งห้องเลย
เทสจริงแล้ว ทั้งห้องเลย
ก็จริงๆทั้งห้องก็ห้าสิบกว่าคนนะคะแต่ก็คือก็คือเราก็แบ่งเป็นกลุ่มๆในการในการทดสอบอะค่ะ
ครับครับ อา ครับ
ค่ะก็ให้นักนักนักศึกษาพยาบาลใส่ตัวแว่น วี อาร์ เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
ก็เรียนรู้ไป
เรียนรู้
ใช่
อา
ใช่ค่ะแล้วก็มีออกโปรเจคเตอร์ด้วยให้เพื่อนๆเห็นด้วยใช่ค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ให้มึงเห็นด้วยอา
ครับ
ค่ะก็คือนักศึกษาชอบกันทุกคนเลยเพราะว่า
อาชอบทุกคัน
อ่า
อา
เพราะว่าหนึ่งก็คือเขายังไม่เคยใช่เขา
เหมือนเล่นเกม อ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไม่เคยใส่ตัว
า ครับ
เทคโนโลยี วี อาร์ เลยนะคะ
ครับครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่และเป็นสื่อทางเลือกสำหรับเขาแล้วก็มันดึงดูดความสนใจ
อ
ครับ
ค่ะใช่อันนี้
า
ก็ให้นักศึกษาก็ทำแบบประเมิน
ทำแบบประเมินด้วยใช่
แบบประเมิน ผล
อ่า
ค่ะ
เป็นไงครับอาจารย์แตง
ครับความพึงพอใจก็อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับค่าเฉลี่ยใช่ครับ
ดีมาก อันนี้เข้าข้างตัวเองหรือเปล่า
ก็ <laughs> นิดหน่อยครับผมครับ
อืม <laughs>
<laughs> ก็คือผลออกมาดีมาก
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
แล้วใน
ครับ
ในเทคนิคในเรื่องของการปรับแต่งในการใช้มันมี action อะไรบ้างใน detail เกริ่นให้ ผู้ชมฟังทางบ้าน
อาได้เลยครับ
ให้แบบเรียกน้ำย่อยก่อนอ่า
ครับผมครับผม
ว่ามันมี action อะไรบ้าง
ครับ
มันมี
ครับ
มันมีเทคนิคอะไรบ้างที่มันดึงดูดให้เด็กที่จะไปต่อในแต่ละชั้นแต่ละชั้นไงครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผมอันนี้จาก feedback จากผู้ใช้อะนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ที่สร้างความแตกต่างและความน่าสนใจให้กับนักศึกษาก็คือ
ครับ ครับ
เอ่อตัวโมเดลเนี่ยครับเราเราออกแบบให้เราสามารถผู้เรียนสามารถสเกลโมเดลได้ก็คือ
ครับ อ่า
สิ่งที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยเราสามารถขยายไซส์ของเขา
จับ อ่า ขยายได้อ่าโดยใช้ action ใช่ไหมครับพวกนี้ใช่ไหม action เนี้ยอ่าโอเค
อ่าเราก็ดู อ่าใช่ครับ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 อ่าเด็กก็จะรู้สึกว่ามันมันแตกต่างจากโมเดลพลาสติกที่เขาเคยเรียน
ครับ อ่า อันนั้นก็แค่แบบ
ใช่ใช่มันก็คงที่แบบนี้นะครับอ่าพอขยายสเกลได้
จับดู อ่า ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีคำอธิบายเวลาเอาไปวางไว้ที่จุด
อ่า
spot ที่เรากำหนดไว้ในโปรแกรมก็จะมีเสียงบรรยายเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษสลับกัน้
อ่าครับ โอ
อ่าใช่ครับแล้วก็มีเป็นคลิปวิดีโออยู่ในสิ่งแวดล้อมเสมือนว่าอย่างเช่นเส้นเลือดเวลาผ่านจากรูขุมขนอะไรต่างๆชั้นไขมันเนี่ยมันทำงานยังไงตรงนี้ครับ
ครับ อ่า อ่า โอ
มันก็จะกลายเป็นสื่อที่มันผสมผสาน
้ ครับ
ระหว่างภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวภาพสามมิติอย่างเงี้ยครับ
ครับ มีเสียงด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะ
ใช่ครับอ่า
โปรดี
ครับ
มีกลิ่นด้วยไหมครับ
<laughs> กลิ่นยังไม่มีครับกลิ่นยัง
ไม่ <laughs> ขาดกลิ่น
เดี๋ยวต้องต้องสร้างกลิ่นเข้าไปนะ
ไม่มีครับ
ขาดขาดขาดเรื่อง
<laughs> ครับผม
เออ
กลิ่น
อ่าครับ
เออเป็นเป็น เป็นไฟล์ดี
<laughs> ใช่ครับครับ
ครับ
ครับ
ก็จะเป็นเทคนิคใช่ไหมครับ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็เสริมนิดหนึ่ง
ครับ
เรามีเกมด้วยค่ะ ใช
อ่า
มีเกม มินิมินิเกม
่อยู่ใน
มิ
ด้วย
ใช่เป็นมินิ
นิเกม
โอ
เกมค่ะ
ครับ
้
เพื่อเรียนรู้ส่วนประกอบของผิวหนัง ก็จะเป็นเหมือนเชื้อโรค
ครับ
กำจัดเชื้อโรค
โอ้
อ่าอะไรประมาณนั้นใช่ครับ
ค่ะ ใช่เป็นลักษณะของ
สมัยก่อนนี่ต้องดูใน เขาเรียกนะ สมัยตอนที่ เอ่อ เอ่อ รายการอะไรที่มันมี ที่มันมีเข้าไปอยู่ใน เป็นตัวการ์ตูน ผมจำไม่ได้
ฮะ
ค่ะ
ที่ ที่ตัวการ์ตูนใช่ไหม การ์ตูนที่เข้าไปใน เอ่อ ในร่างกายมนุษย์อ่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
เอ อแบบนั้นเลยไหมครับคุณ
อ่าคุ้นๆอยู่อ่าใช่ครับ
เออใช่
คุ้นไหมครับ
ใช่ครับ
ลักษณะแบบนั้นใช่
คุณคุ้นไหมครับเออ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เราเล่นเอง
เราเล่น
ใช่ครับ
เห็น
เอง
ใช่ครับ
เอง
อืม
ใช่ครับ
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
ดูครับ จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นแค่เนื้อหาเนื้อหาหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เราทำได้หลายเนื้อหาเลย
ใช่ครับ
ใช่ถูก
นะ
ใช่ครับ
ต้องใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วที่ ที่ผ่านมาเนี่ย ไอตัวความยากของมันอยู่ที่ไหนครับ
ความยากก็คือเอ่อทำอย่างไรผู้เรียนถึงจะรู้สึกถึงเอ่อกระบวนการเรียนรู้นะครับใช่ครับอินไปกับมัน
อินอินอ่าอินเนี่ยมัน
อืม
ใช่ครับเพราะว่า challenge ของเราก็คือผู้เรียนเนี่ยยังไม่เคยสัมผัสเทคโนโลยีเสมือน
อ่า
ใช่ค่ะใช่
อ่าคือเขายังไม่ทราบว่ามันคืออะไรแล้วเราก็กลัวว่าเขาใส่เข้าไปแล้วจะเวียนหัวไหม
ครับ อ่า
อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
ผมเวียนหัวนะ
อ่าใช่
ปกติผมใส่ก็ผมก็เวียนหัวนะ
ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ challenge ของของคนพัฒนาเพราะว่าการการขยับเดินหน้าถอยหลังเหมือนกับเราเดินอยู่ในโลกเสมือนเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด
อ่ะ ครับ ใช่
motion sickness ได้
อ่าอ่า
ครับผมตรงนี้ก็ต้องต้องมีการออกแบบที่ค่อนข้างพิถีพิถัน
ครับ พิถีพิถันนะฮะ
อ่าแล้วก็ให้ user ผู้ใช้เนี่ยครับลองทดลองอยู่ตลอดเวลา
เห็นไหมครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับอ่า
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อ่าแล้วเรื่องของการจำลองการปฏิสัมพันธ์ผ่านมืออย่างเงี้ยนะครับอ่าว่าในโลกจริงเราจับวัตถุยังไงถ้าถ้าต้องเอ่อถือ
อ่า เนี่ยนะฮะ
controller แบบนี้นะครับอ่านิ้วจะอยู่อย่างไรวัตถุจะวางตรงไหนนะครับอ่าใช่ครับแล้วก็ขนาดของวัตถุที่อยู่ในโลกเสมือน
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ อ่านี่นะครับ แล้วถือยังไง จะจับยังไง อ่า ครับ
นะเทียบกับในโลกจริงอย่างเงี้ยครับอ่าผู้ผู้ผู้เรียนจะรู้สึกรู้สึกตกใจหรือรู้สึก
ครับ
เอ่อมันมันไม่มันมันไม่เหมาะสมหรืออะไรเงี้ยใช่ครับใช่ใช่ครับ
มันไม่เหมาะไหมอะไรเงี้ยครับเออ
เพราะฉะนั้นในในโครงงานวิจัยเราเราถึงมีผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเสมือนเนี่ยมาประเมินคุณภาพของตัวสื่อด้วยใช่ครับใช่ครับ
ครับ อ๋อมีด้วยอ๋อเรามีการประเมินด้วยนะครับ
อ่าเราทำทั้ง ใช่ครับทำทั้งสองทางก็คือ
อืม
ความพึงพอใจและการยอมรับนวัตกรรมก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ตัวคุณภาพของตัวแอปพลิเคชันก็มีผู้เชี่ยวชาญมาประเมินด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับครับ ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วที่ประโยชน์ที่ได้ล่ะครับอาจารย์เชอรี่
ใช่ครับ
ถ้าแบ่งหลักๆก็เป็นสองส่วนนะคะ
สองส่วนครับ
ส่วนแรกก็คือส่วนของนักศึกษา
ครับ
ใช่ คณะพยาบาลศาสตร์เลย อันนี้คือได้ได้การเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่เป็นสื่อทางเลือกแล้วทำให้ผู้เรียนเนี่ยเอ่อได้เห็นในส่วนของเอ่อเทคโนโลยีเสมือนจริง
ครับ ครับ ครับ
เหมือนเข้าไปสัมผัสกับผิวหนังจริงๆเข้าไปอยู่นะคะไปเรียนรู้
ครับ เข้าไปอยู่ในผิวหนังเลย ซึมซับไปเป็น
ใช่แล้วก็สเกลได้ว่าผิวหนังอันนี้เอ่อถ้าเราขยายแล้วลักษณะเป็นยังไงนะคะ
หนึ่งในนั้นเลย ครับ ครับ
แล้วก็เรียนรู้แบบว่าสามมิติอะค่ะ ก็มีเสียงมีภาพมีเอ่อความเป็นจริงเสมือนนะคะรูปแบบใช่
ครับ ครับ
มีข้อความมีอะไรวิดีโอด้วยอยู่ในนั้น
ครับ
นะคะ ก็คือทำให้ผู้เรียนรู้สึกดึงดูดใจในการเรียน
ดึงดูด
แล้วก็ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
อา เข้าใจมากยิ่งขึ้น
ใช่อันนี้คือสิ่งที่สำคัญค่ะ
ครับ
ในส่วนที่สองก็คือในส่วนของอาจารย์ผู้สอน
อา
ค่ะ อาจารย์ผู้สอน
ง่ายขึ้น
ก็ง่ายขึ้นในการ
เออโยนไปเอาไปอ่านเอา โอ้ไม่ใช่เป็นไห่เอามา
ใช
ครับ
อาๆ
ใช่ค่ะ
ๆ
ก็ทำให้ผู้สอนเนี่ยนะคะได้มีสื่อในการที่จะสอนนักศึกษารูปแบบใหม่
ครับ ครับ ครับ
นะคะทำให้อาจารย์กับผู้เรียนเนี่ยเหมือนเอ่อเห็นภาพแบบตรงกัน แล้วก็เข้าใจกันง่ายขึ้นเอ่ออธิบายได้ตรงกันมากขึ้นนะคะผู้สอนก็ประสบความสำเร็จในการสอนด้วย
อา ครับ ครับ ครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮดีมากเลย นี่คือมันดีทั้งผู้เรียนและก็ผู้สอนด้วย
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้ว detail ข้างในผมอยากรู้หน่อยว่า ไอ้สิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันเยอะขนาดไหน พวก Anatomy ผิวหนังพวกเนี้ย
สำหรับโครงงานวิจัยนี้นะครับเรากำหนดขอบเขต
ครับ อา
อ่าให้เอาเฉพาะเวลาเราคุยกับท่านอาจารย์ผู้สอนนะครับว่าอยากได้ใช่ครับ
เอาเท่านี้พอ เออ
อ่า
อ่าเป็นต้นแบบมาก่อนว่า
ครับ
อ่าจะเอาอ่าชิ้นส่วนไหนบ้างของของส่วนที่เป็นผิวหนัง
ครับ ครับ
อ่าถ้าเกิดอยากจะต่อยอดหรือขยายผลให้ครบตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยเราก็จริงๆเรามีสาขาของเราเนี่ยทำงานร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์ตอนนี้เราได้หลายอวัยวะนะครับ
ครับ ครับ โอ้โฮตั้งแต่
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับ
ตั้งแต่เส้นผม
ใช่ครับ
ยันเล็บเท้าเลย
ใช่ครับอ่าล่าสุดเราก็มีหัวใจ
<laughs> มีหัวใจด้วย
นะใช่ครับอ่า
สมอง
อ
สมอง
สมองที่
า
ครับผมอ่า
ทำตอน
ครับ
ครับ
นี้ค่ะ
แล้วที่ที่สำคัญก็คืออันนี้ request มาจากท่านอาจารย์จากคณะพยาบาลเลยคืออยาก
ครับครับ
ค่ะ
ได้โลกเสมือนที่ทำลักษณะ case study ครับ
อ
ตอนนี้กำลังทำ
เป็นลักษณะ
า
เคส study
game base อ่าก็คือถ้าอ่านักศึกษาพยาบาลใช่ครับ
Game Based สู้ไปเรื่อย ๆตอบไปเรื่อย ๆ
ใช่เดินเข้าไปปุ๊บ
แอกชัน ไปเรื่อย
ใช่
เห็นคนกำลังล้มอยู่เนี่ย
ๆครับ
อ่าจะวิวินิจฉัยว่าเขาเป็น stroke หรือว่าเป็นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะเป็น
อ๋อ
อืม
เกม
ครับ
แล้วก็จำลองในโลกเสมือนไป
ค่ะ
แล้วก็เลือกเป็น item ว่าจะปฐมพยาบาลขั้นต้นอย่างไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋
ใช่
ตรงเนี้ย
ค่ะ
อ
ครับอ่าฮะก็จะเป็นการ
อันนี้น่าสนใจ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะเราเราสามารถเลือกเหตุการณ์ได้
อา
ค่ะ
ครับ
เลือกลักษณะของอาการป่วยได้อ่าก็จะมันก็จะสนุกกว่าดูในตำราอย่างเดียว
อ๋อ ดูในตำราอย่างเดียว
ใช่หรือหรือสนุกกว่าดูแค่คลิปวิดีโอคือผู้ผู้เรียนเนี่ยเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นที่เราเรียก
ใช่
immersive นะครับอ่าแล้วก็
ครับ ครับ
อืม
อ่าสมมติตัวเองว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้อาจจะอ่าใช่ครับใช่
ทำยังไง
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็
วิ่งหนี วิ่งหนีไหมเออหรือเข้าไปช่วย
ใช่ครับ <chuckles> อะไร
ปั๊มไหมปั๊มหัวใจไหม
ใช่
ใช่ครับ
อย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ถูก
อาลักษณะนั้น
โอ้โห
ถูกเป็น case study ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ต้องบอกว่ามันต่อยอดได้อีกเยอะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ ต่อยอดได้อีกเยอะเลย
ฉะนั้นต้องมาเรียนสาขานี้
อา ใช่ครับถูก
ใช่ค่ะ
นะครับ
ต้องครับถูก
ถูกต้อง
จะเห็น
ต้องครับ
ค่ะ
นี่คือ
ใช่ครับ
นี่คือประโยชน์ที่ได้นะฮะก็คือ
ครับ
เอาอันนี้เอาแค่ตัวมนุษย์นะ
ใช่ครับ
นอกนั้นมันมีหลายอย่างนะครับเอาไว้สัตว์ก็ได้นะใช่
ใช่
ค่ะ
ไหมครับ
ๆถูก
ค่ะค่ะ
หรือไปเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ที่เราอวกาศยังได้
ต้องครับ ถูกครับ
ได
นะครั้บ
ถูกครับ
ได้ค่ะ
ดราก้อนบอลได้ไหมครับ
ด ได้ครับผู้เชี่ยวชาญ
ได้ได้หมดค่ะ
<laughs> คือมันมันได้เยอะมาก
ถูกครับ
มันมันมันได้ cover หลายอย่าง
ค่ะ
ถูกครับอาใช่
นะครับ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับที่เราจะใส่ detail เข้าไป
ตัวคอนเทนต์เข้าไป
content เข้าไป
ทางด้านวิศวกรรม
ใช่
สถาปัตยกรรมได้หมดเลยครับ
อ่า
อย่างเช่น
ครับ
นักศึกษาจะซ่อม
ครับ
Turbine เครื่องบิน อย่างเงี้ยครับ
อ่าซ่อมรถยนต์อ่า
อ่า ใช่ ใช่ครับรถไฟฟ้าทำ รถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
ช่าง นักศึกษาช่างยนต์จะทำยังไงก็ใช้เทคโนโลยีเสมือน
ครับ
ซึ่งในอนาคตเนี่ยเรากำลังพยายามทำให้มันสามารถ collaborate ก็คือมีผู้เชี่ยวชาญ อ่า อ่าอิมอ่า
ครับ
เชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามา
อ่า
อ่า แล้วก็ต่อยอดด้วยตัวปัญญาประดิษฐ์อ่า
อ่า
ที่จะ embedded เข้าไปกับตัว ตัว วี อาร์
ครับ
ก็คือสามารถ
ใช่
อ่า คุยแล้วก็หา solution จากจากโจทย์
ด้วยกัน
ใช่ครับแนะนำได้ครับ
อ่า
ตรงนี้ก็ถือเป็น Trend ที่เรากำลังวาง
กำลังวาง
อ่า วาง project ลักษณะนี้ครับ
ใช่ค่ะกำลังเอาเอไอ
อันนี้ก็มาทำตัวอันนี้ด้วยนะได้นะครับ
เข้ามา อืม
สอนผ่าตัด
อา ใช่ครับ
อ่า
ได้ได้ค่ะ
ใช่ครับอา
สอนผ่าตัด
ใช่ใช่ได้
ใช่ครับ
แล้วก็พอพอสอนผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็มาทำเซ็นเซอร์ feedback ใส่มือ
ถูกครับ
อ่า
ค่ะ
อา
สอนนะฮะ ตัวนี้โอ้โหมีประโยชน์ได้เยอะมากนะฮะ
อาใช่ครับ
ค่ะ
วงการแพทย์นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านคุณหมอที่อยู่นะฮะโรงพยาบาลที่อยู่นะครับสนใจนะฮะเข้ามาได้เลย
ครับ อา
ค่ะ
นะครับที่พูดมาเนี่ยนะครับมีรางวัลการันตีด้วยนะครับ
ใช่ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
อันนี้งานวิจัยนี้นะครับ
<chuckles> ครับ
ไปประกวดที่ไหนมาบ้างครับ
ก็เอ่อหลักๆที่เพิ่งได้รับรางวัลมาก็ที่เจนีวา
ครับ ไปเจนีวานะครับนี่
เนอะใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่
ไปกับท่านผอ
<chuckles>
คุ้นๆเหมือนไปด้วยกันนะครับเอ่อเป็นต้องบอกว่าเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดในในโลกเลยเป็น
เดี๋ยวใช่ ครับ
ค่ะ
เวทีเก่าแก่มาก
อืม
อืม
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครั้งที่ ห้าสิบ เนาะ The fifty
ครั้งที่ห้าสิบค่ะ
The fifty นะ
อา
The fifty
ฮะ
เอ่อ
ใช่
ครับ
Innovation ใช่
ครับ
International of Invention of Geneva ค่ะ
ครับ อ่า of Geneva นะครับครับ
ใช่ค่ะ ก็รางวัลที่ได้รับมาก็เป็นรางวัล Outstanding Outstanding Award นะคะใช่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ของเอ่อเอ่อเป็นรางวัลแบบว่านวัตกรรมยอดเยี่ยมนะคะเอ่อใช่
รางวัลยอดเยี่ยมนะครับ ครับ
ของจากเวทีของเจนีวามาก็คือเอ่อในส่วนของเวทีนี้คือเอ่อได้ประสบการณ์เยอะมากนะคะค่ะ
ครับ ใช่แล้วยากมากเลยนะครับเวทีนี้นะครับ
ใช่ครับ
ใช
ยากมา
ใช่ครับ
่
กๆเลยนะครับแต่เราต่อเลยครับ
ก็ต้องขอบคุณทางสวพทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีด้วยค่ะที่ให้โอกาส
ครับ ครับ ครับ
ไปเปิดประสบการณ์ในส่วนของรางวัลเนี่ยนะคะก็จะมีผู้ทรงอะค่ะมาเดินดูตามบูธเหมือนถึงเราก็ไปจัดแสดง
ครับ ครับ ครับ
บูธนะคะเอาผลงานเราไปโชว์
ครับ
นะคะแล้วก็อธิบายตัวชิ้นงานของเราไป
ครับ
ให้กับผู้ชมที่สนใจเข้ามานะคะแล้วก็จะมีคณะกรรมการเหมือนแอบเดินเข้ามานะคะ
ครับ อ่า
แล้วก็จะให้คะแนนโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะแล้วหลังจากนั้นก็พอตอนประกาศผลเนี่ยเรายังไม่ทราบเลยว่าเราได้รางวัลเพราะว่าเซอร์ไพรส์มาก
ครับ อ่า ครับ เดือดมาก
เพราะว่า ตอนที่ประกาศผลก็ยังขึ้นไปรับรางวัลไม่ทันเพราะว่าเราไม่ทราบจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
คือเป็นแบบว่า
เราไม่ทราบจริง
อา
เป็นแบบว่าแบบสดมากนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ทราบใช่
ใช่
แล้วก็มีมีคนมาตามเราก็ไปรับรางวัลแล้วก็ดีใจมากที่ได้รับรางวัลนี้มานะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นแบบชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยด้วย
ครับ
แล้วก็ของทางคณะแล้วก็สาขาวิชาด้วยค่ะ
และของประเทศด้วยนะเพราะเราเป็นนามมหานามในนามของประเทศด้วยนะครับ
ของประเทศด้วยค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญนะ
จริง จริง ๆ มีคุณหมอมาเล่นด้วยนะครับใช่ครับ
เด็กเยอะมากเลยนะ
มีเด็กแล้วก็ทุก ทุกเพศทุกวัยเลยครับ
อ๋อใช่
ครับ
มีเป็นนักศึกษาแพทย์ก็มีครับ
ครับ
ของ อ่า ที่สวิตเซอร์แลนด์
ที่ที่สวิตเซอร์แลนด์
ใช่
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
ครับ ก็มาลองเล่นดู ก็เขาก็สนใจ
ใช่
มีมีคอมเมนต์มีอะไรไหมฮะ
ก็
มีคุณหมอที่ผ่าตัดใช่มาดู
อาใช่ๆ เหมือนที่อาจารย์พูด
เออ
อันนั้น
เลยครับ เขาอยาก
ใช
เออเออ
ได้เป็น
่
เอ่อ โลกเสมือนสำหรับการทำ surgery
Training
ใช
ต่าง ๆ ใช
Surgery อ่
่
่ ใช่ครับ
า
อา ใช่ ลักษณะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็ ก็ตรงกับ อ่า สิ่งที่ ทิศทางที่เรา
ครับ
เรากำลังวางไว้
ค่ะ
ครับ
ครับก็ถือว่าน่าสนใจครับผม
แล้วที่สำคัญนะวันนั้นไปเนี่ยโอ้โหฮอตมากเด็กเยอะมากนะฮะ
<chuckles> ครับผม
มามินิเกม
อา ใช่ครับ
อ่าใช่
เออมาเล่น
เล่นเกมด้วย
ใช่มาเล่นมินิ
มินิเกมนะฮะ
ครับผม
เกม
มามาดูนะครับต้องบอกว่าเป็นบูธที่ต้องเหนื่อยเอ
<chuckles> ครับผม
อทั้งวันเลยนะฮะทั้งวันเลย
ทั้งวันครับผม ครับ
สวมแล้วก็ถอดสวมแล้วก็ถอดอยู่นะฮะทั้งวันเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ก็เป็นเอ่อตัวของนวัตกรรมที่ได้ความรู้
ครับผม
นะครับเป็นสื่อต้องบอกว่าเป็นสื่อใหม่ๆนะฮะต่อไปเนี่ยเราจะมาเขียนกระดาน
ค่ะ
อาใช่ครับๆๆ
ดำไม่ได้แล้วอ่าหรือไวท์บอร์ดไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
โยน วี อาร์ ไปเลย
ไม่ใช่
ไปเรียนมานะครับอยากจะให้อาจารย์เชอรี่สรุปสั้นๆ
ใช่ครับครับ
ค่ะ
นะของโครงการนี้
ครับ
ก็ในส่วนของตัวนวัตกรรมเทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือน
ครับ
นะคะ อันนี้เราก็ในยุคปัจจุบันก็คือว่าเป็นนวัตกรรมที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างสูงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเป็นสื่อเนี่ยก็เป็นสื่อทางเลือกที่ช่วยให้กับผู้เรียน
ครับ ครับ
แล้วก็ในภาคอุตสาหกรรมก็สามารถไปใช้ได้ เพราะเดี๋ยวนี้ภาคอุตสาหกรรมก็ในเรื่องของวีอาร์เนี่ย
ซ่อมนั่นซ่อมนี่นะอาจารย์แตง
อา
ก็คือต้องใช้
พูดไปแล้ว
ใช่ครับ
วี อาร์ ในการเทรนนิ่ง
ครับ
ของบุคลากรนะคะ ก็อยากจะโฆษณาด้วยนะคะถ้าถ้าอยากจะให้ทางหลักสูตรเราเนี่ยช่วยพัฒนาสื่อในรูปแบบของ
ครับ
วี อาร์ เนี่ยก็
เป็นการ Collab อา
สามใช่ collab
คอเร
Collab กับ
กันนะคะก็สามารถติดต่อได้นะคะเดี๋ยว
ทุก ๆคณะได้ ครับผม
ครับ
ให้จันแตงให้ช่องทางติดต่อ
ติดต่อทางไหนครับอาจารย์แตงครับ
ครับก็ เอ่อ ถ้าในทาง location ของเราอยู่อาคารศึกษาศาสตร์ สองนะครับ
ศึกษาศาสตร์สองนะครับ
ครับราชมงคลธัญบุรี
ครับ
นะครับ ชั้น หนึ่ง เลย
ครับ
แล้วก็เป็น ถ้าง่ายที่สุดเลยก็เป็น
เฟซ
Facebook
อ่
ใช่
นะครับ
า เฟซ
Facebook ของ
อ่า
บุ๊กไหนครับ เฟซบุ๊ก
อ่า
อะไรครับ
พิมพ์คำว่านวัตกรรมการเรียนรู้
และเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะมีที่เดียวค่ะชื่อ
สารสนเทศครับ
มีที่เดียวนะครับหรือมาติดต่อผ่านสวพก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเป็น
สาขานี้ <laughs>
ใช่ครับ
สะพานเชื่อมไปหาอาจารย์แตงอาจารย์เชอรี่นะครับ
ค่ะ
โอ้โหวันนี้นะครับมทรธัญบุรีของเราเนี่ยนะครับเราไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องของวิทยาศาสตร์อ่าหนักๆอย่างเดียวนั่นเรื่องของการเรียนรู้นะครับเราก็เราก็ทำ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็แน่นอนวันนี้เรามาอยู่ในเรื่องของ วี อาร์ นะครับการสื่อการสอนนะครับโอ้ก็หวังว่าครับงานวิจัยวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับหรือว่าที่ฟังอยู่อยากจะให้เราไปทำงานวิจัยเรื่องไหนหรือว่าสนใจ เรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านแฟนเพจ Facebook ของเราก็ได้นะครับ ภาษาไทยนะครับ สถาบันวิจัยและพัฒนานะครับ มทรจุดธัญบุรีนะครับ แล้วก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ อาร์ ดี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ก็สามารถติดต่อมานะครับ และไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ ทาง RMUTT Radio นะครับ แล้วก็จะมีคลิปสั้นๆนะฮะอาจารย์แตงจะไปเต้นให้ดูใน TikTok นะฮะ <laughs> RMUT Radio เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมไปชมย้อนหลังกันได้นะครับครับผมและแน่นอนเราจะเจอกันทุกวันอาทิตย์ แปดโมงเช้านะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ Innovation for Life นะครับ นวัตกรรมเพื่อชีวิตนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับขอลาไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวก็เจอกันใน อี พี หน้านะครับ สำหรับในอาทิตย์นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ